Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้มาต่อจากเมื่อวานนะ หนังสือชื่อ Your Kids Can Have It All ลูกของคุณมีได้ทุกสิ่งเป็นได้ทุกอย่างดั่งใจปรารถนานะครับ ก็เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณเอวาเนาะเอวาจิต สุทธิภากรนะครับ ผมซื้อจากเพจนะครับ เมื่อวานรีวิวมาได้ประมาณครึ่งเล่มเนาะวันนี้มาถึงบทที่ สิบห้า นะครับ บทนี้เป็นเคล็ดลับสอนลูกให้เรียนเก่งนะคือผมว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็อยากให้ลูกเรียนเก่งแหละนะครับ คุณเอวาก็เป็นคนอ่านหนังสือเรื่องเด็กเยอะนะ ก็บอกว่า เขาอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่ากว่าจะถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วนะครับ เขียนโดยคุณ มาซารุอิบุกะนะครับ ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอาณาจักรธุรกิจโซนี่ประเทศญี่ปุ่นนะ เขาก็กล่าวถึงคุณพ่อมาซุโอะนางาตะนะเขาเริ่มสอนลูกชายวัยสองขวบครึ่งและลูกสาววัยสามเดือน จนพูดห้าภาษาได้คล่องแคล่วนะครับ คราวนี้ ถามว่าเขาทำได้ยังไงนะครับ คือเขาบอกว่าเวลาเวลาจะสอนเด็กให้ให้ถามตัวเองแบบนี้ว่า ถ้าตอนนี้เรากำลังนั่งดื่มกาแฟคุยกันแบบสบายๆ คุณเป็นเพื่อนสนิทที่คุยได้ทุกเรื่อง เราจะแนะนำว่ายังไงนะครับ เริ่มต้นข้อที่หนึ่งนะนะครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นของคุณเอวานะครับ แนะนำห้าวิธีนะครับจากการศึกษาจากประสบการณ์นะบอกว่าเชื่อมั่นในทางบวกเสมอนะครับ อย่าไปพูดแบบเฮ้ยแกมันเรียนอ่อน แกมันหัวไม่ดีหัวช้านะหรือถ้าไม่เรียนพิเศษตกอยู่แล้ว ถ้าพูดแบบนี้เขาจะไม่เชื่อมั่นในตัวเขาเอง เพราะนั้นเสริมความเชื่อมั่นก็ต้องเชื่อมั่นในทางบวกนะ สอง อันนี้แน่นอนสนใจการบ้านการเรียนและกิจกรรมในโรงเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กเข้ามาถามการบ้านอย่าแบบหงุดหงิด ทำเองสิง่ายๆเองอย่างนี้นะหรือไปบอกว่าไปไกลๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเขาจะเข้าใจเด็กจะเข้าใจว่าอ๋อการบ้านไม่สำคัญสำหรับพ่อแม่นะครับ หรือการการไล่เขาไปอยู่ไกลๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาไม่มีความสำคัญ ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี ให้ความสำคัญกับเขานะครับแต่ไม่ใช่แค่การบ้านอย่างเดียวนะ กิจกรรมที่โรงเรียนการเรียนถ้าเกิดใครไปได้นะ ผมก็รู้นะว่าคุณพ่อคุณแม่บางทีก็งานเยอะงานยุ่ง แต่ว่า ถ้าใครไปได้ก็ไปนะครับ ให้เขารู้ว่าพ่อแม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ซึ่งตัวเขาเองเขาก็จะให้ความสำคัญเหมือนกับที่พ่อแม่ให้ความสำคัญนั่นแหละ อันที่สาม เรียนพิเศษไม่ใช่ยาสารพัดนึก คือ ผมก็ต้องพูดแบบออกตัวไว้ก่อนนะ อันนี้มันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบ้านก็แล้วกัน เพราะว่าผมก็เห็นหลายๆคนที่ผมรู้จักก็อาจจะแบบส่งลูกเรียนพิเศษเต็มที่เลยนะครับ เอ่อส่วนตัวผมเลยนะขีดเส้นใต้คำว่าส่วนตัว ผมไม่ได้ส่งลูกเรียนพิเศษ ถามว่าลูกมีเรียนไหมเรียนตามความสมัครใจ ไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าต้องเรียนบังคับต้องเรียน ผมอาจจะมีแนวคิดอีกแบบนึง แต่ถามว่าไม่เรียนเลยไหมศูนย์เลยไหมก็ไม่ไม่ใช่ก็มีอยู่บ้างนะครับ เวลาเขาจะต้องไปสอบอะไรยังไงก็มีอยู่บ้าง แต่ เรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยมาก เอาถ้าเทียบกับไม่ต้องเทียบใครเทียบกับตัวผมตอนที่ผมเรียนอยู่มัธยมอ่ะตอนนั้นเนี่ยจะสอบ entrance เขาเรียก entrance นะก็ก็มีไปเรียนพิเศษ ถึงแม้ว่าไม่ได้เรียนเยอะแยะ เด็กสมัยนี้ผมว่าเรียนเยอะกว่าผมตอนนั้นเยอะแยะ แต่ว่าลูกผมเนี่ยเรียนน้อยกว่าผมอีกนะครับ เอาเป็นว่า เขาบอกว่ามันดีแหละ มันทำให้เสริมเสริมความรู้ แต่ว่าอย่าไปเรียนถึงขนาดที่แบบ โอ้โห ตั้งแต่เช้าจนมืดแล้วก็ เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ด้วยความเคารพว่าถ้าเกิดท่านทำแบบนั้น แล้วท่านคิดว่ามัน work ก็ก็โอเค แต่ว่านี่ในหนังสือเขาก็เขียนแบบนี้นะครับ แล้วส่วนตัวผมก็เชื่อแบบนี้ เขาบอกลองคิด ตัวเราก็ได้ฮะ ให้เรานะเอ่อต้องไปเรียนสัมมนาอะไรสักอย่างเรียนตั้งแต่เก้า เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นแล้วต้องเรียนต่อถึงสองทุ่มแล้วเรียนมาตลอดเวลานะครับเป็นปีๆหลายๆปีเราไหวไหม จริงเราก็จะแย่อยู่แล้วใช่ไหมนะครับเด็กๆเสาร์อาทิตย์ไม่ได้พักไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะนั้นอย่าไปคิดว่าเรียนพิเศษเป็นยาสารพัดนึกคือจะตอบทุกเรื่อง สี่เอ่ออันนี้สำคัญคือปลูกฝังนิสัยรักการเรียนรู้นะครับ คือพยายามทำให้เขารู้สึกว่าการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สนุก ผมต่อยอดให้ผมเห็นว่าปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ เพราะว่าส่วนหนึ่งนะหนังสือมันเป็นยาขมตอนเราเรียน คือเราถูกฟอร์สให้อ่าน แล้วมันก็เบื่อ แล้วมันก็ไม่อยากอ่าน แล้วแต่ต้องท่อง ผมจำได้เลยว่าสมัยผมอะ โอ้โหถ้าท่องได้เยอะก็จะได้คะแนนดี ก็จะได้เกรด A จะได้ สี่ ถ้าท่องได้น้อยเพราะข้อสอบมันก็ความจำจริงๆนะ เกิดพศไหนยังไงอะไรเงี้ย ท่องกันแหลกลานเลย แล้วก็เครียดมากเลยเวลาไปสอบ เพราะว่ากลัวสิ่งที่ท่องแล้วมันจะลืมนะครับ แต่มาปัจจุบันเนี่ยผมอ่านหนังสือนี่ไม่มีใครบังคับให้ผมอ่านเลยนะ ภรรยาผมยังแซวอยู่เลยว่านี่จะอ่านไปสอบเหรอ คือคือเป็นหนังสือเป็นตั้ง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 เลย แต่ว่ามันอ่านเพราะว่ามันสนุกไง เพราะนั้นผมก็พยายามจะบอกคนอื่นว่า เออ คุณลืมภาพตอนคุณอ่านตอนเรียนไปเถอะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกเจ็บปวด เพราะว่าการอ่านหนังสือตอนหลังตอนที่โตแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกได้ เพราะฉะนั้นมันไม่น่าเบื่อ ถ้ามันน่าเบื่อก็หยุดอ่านแล้วก็เปลี่ยนเล่มนะครับ มันไม่เหมือนตอนเรียนมันเปลี่ยนเล่มไม่ได้ มันต้องอ่านเพราะข้อสอบมันจะออกข้อนั้นนะครับ มีประโยคนึงนะครับบอกว่าการเรียนในระบบจะทำให้เราเลี้ยงชีพได้ แต่การเรียนรู้ด้วยตัวเองจะทำให้มั่งคั่งร่ำรวย คนพูดคือคุณจิมโรนซึ่งเป็นคนที่เป็นกูรูชั้นนำทางด้านการพัฒนาตัวเองนะครับ และอีกคำหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าชีวิตจริงไม่ใช่การปิดหนังสือสอบนะ เราต้องหาข้อมูลเราต้องเรียนรู้มันคือ Open Book Exam นะครับ นั้นอย่าหยุดการเรียนรู้นะข้อที่สี่แล้วนะฮะ ปลูกฝังนิสัยการรักการเรียนรู้ ข้อที่ ห้า คือผลการเรียนของลูกอาจจะไม่ใช่ปัญหาของลูกเสมอไป คือบางทีเนี่ย การที่เขาเรียนแย่เนี่ยมันอาจจะมาต่อเนื่องจาก ตัวเราก็ได้นะในฐานะผู้ปกครอง ลูกอาจจะเรียกร้องความสนใจ ลูกอาจจะเกเรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือบางทีละคำพูดเราบางทีมันก็ไปกระตุ้นทำให้เขารู้สึกแบบนั้นทำแบบนั้นเพราะนั้นเนี่ย ปัญหาที่ลูกเรียนไม่ดีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาของเด็ก แล้วจริงๆนะการที่ลูกเรียนไม่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาเลยด้วยซ้ำเอ๊ะทำไมพูดแบบนี้เขาบอกลองถามตัวเองนะว่าเราต้องการอะไรแน่จากลูก เราอยากให้ได้ลูกเกรดดีๆเพื่ออะไร บางทีเพื่อชดเชยความฝันเราเนะตอนเด็กๆเราเกรดไม่ดี ก็เลยพยายามบังคับนะให้ลูกเก่งในสิ่งที่เขาไม่อยากเก่ง เธอต้องเป็นหมอ เธอต้องเป็นวิศวกร ทำไมต้องเป็นแบบนั้น ลองถามตัวเองดีๆนะครับ ต้องไปสอบแข่งขันโหดมากๆเพื่ออะไร หรือต้องเป็นอาชีพใดอาชีพหนึ่งเพื่ออะไรนะครับ เขาบอกความมั่นคงเนี่ยพ่อแม่บอกก็จะได้มั่นคงไง เขาบอกหลายครั้งเนี่ยคือความมั่นคงไม่ได้ เกิดจากวุฒิการศึกษาเสมอไป โดยเฉพาะยุคนี้นะ มันคือความเก่งความสามารถที่ยากหาใครเทียบนะถ้าเราเก่งจริงใน field ไหนๆเราก็มั่นคงได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปบังคับขู่เข็นให้ลูกไปทำในสิ่งที่เราฝัน แต่ไม่ใช่สิ่งที่เขาฝันเนี่ยอย่างอย่างนึงที่จะหายไปกับชีวิตลูกคืออะไรรู้ไหมฮะ ความสุขในชีวิตเขาครับ เขาอาจจะตอบโจทย์เรา พ่อแม่โอ้ไปโม้คนอื่นได้ว่าลูกฉันเนี่ยเข้า เรียนคณะนี้ได้เข้ามหาวิทยาลัยนั้นโน้นนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้รักเขาไม่ใช่ฝันเนี่ยเราไปเอาความฝันของลูก มาชดเชยความสุขของเรา ซึ่งผมว่าพ่อแม่คงไม่มีความสุขมั้งครับ หรือหรือไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเป็นผมผมคงไม่มีความสุขนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเออลูกทำได้ตามสิ่งที่ฉันต้องการแต่แต่ตัวเขาทุกข์อ่ะนะครับ บทถัดไปคือสอนลูกให้เป็นที่รักครับนะ คือ ผมว่าตรงนี้ชัดเจนว่าถ้าเราอยากให้ใครรักเรา เราก็ต้องปฏิบัติกับเขาในสิ่งที่เหมือนกับที่เราอยากให้เขาปฏิบัติกับเราใช่ปะ พูดง่ายๆครับศัพท์ปกติก็คือ empathy นั่นแหละเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ทุกอย่างคนอื่นมารักเราเปลี่ยนที่ตัวเองก่อนฮะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นคนที่สุภาพเป็นคนที่ดีเป็นคนที่รักคนอื่น คนอื่นก็จะรักเรานะครับ เขาบอกว่าทำความดีตลอดเวลาไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่เห็นก็ตามนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องรอให้โตนะครับ สร้างมิตรภาพทำให้คนรักเนี่ยเราสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับ อ่ะอีกอันฮะมาถึงอีกบทหนึ่งนะครับ เขาบอกชื่อบทชื่อแบบนี้ฮะชื่อบทบอกว่า ปลุกยักษ์จีนี่เวทมนต์เร้นลับกว่าพันปีที่ทุกวันนี้ยังได้ผลอย่างอัศจรรย์ยักษ์จีนี่ก็คือในตะเกียงวิเศษคงอ่านนิทานกันมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมที่เขาบอกว่าขอพรได้สามข้ออะไรก็ได้ ถ้าเราไปปลดปล่อยเขาออกมาจากตะเกียงนะครับ เขาเออเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเราก็มีครับยักษ์จีนี่เนี่ยมันคือจิตใต้สำนึก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกตะเกียงวิเศษคือร่างกายเรานะแล้วยักษ์จินนี่ก็คือจิตใต้สำนึกเรา เพราะนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องขอพรแค่ สาม ข้อนะกี่ข้อก็ได้ครับ ถ้าเรามีจิตใต้สำนึกที่ดีนะมันก็บันดาลความสุขความสำเร็จความสมหวังมานะครับ ก็ มาถึงบทถัดไปต่อเนื่องเลยฮะเขาบอกว่าเสกสร้างชีวิตด้วย สองคำทรงพลังนะครับ เขาพูดถึงคำว่า สองคำที่ทรงพลังที่สุดเลยนะครับคือคำว่าฉันหรือคำว่า I และคำที่ สอง คือเป็นอยู่คือหรือคำว่า am คือ I am เนี่ยสำคัญที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือ self talk อะ self talk คือพูดจูงใจตัวเองนะครับ เขาบอกงี้ ข้อแรกนะ ต้องพูดต่อท้ายฉันมีฉันเป็นด้วยคำที่เป็นบวกเท่านั้น เพราะนั้นอย่าไปพูดว่าฉันไม่ลืม ให้บอกว่าฉันมีความจำดี พูดกับลูกนะ อย่าบอกว่าอย่าสอบตกนะลูก เพราะว่ามันไปพูดถึงคำว่าสอบตกนะ ให้พูดบอกว่าได้คะแนนดีๆนะลูก ได้คะแนน excellent เลยนะ พูดกับสามีว่าอย่ากลับดึกนี้ไม่ work ต้องบอกว่า กลับมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะคะ จะ work กว่านะครับ อันนี้คือวิธีการพูดนะ อันที่ สอง นอกจากฉันมีฉันเป็นแล้วคือ คำพูดต้องเป็นปัจจุบันครับ คืออย่าบอกว่าฉันจะมีความสุข ให้บอกฉันมีความสุขแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพูดว่าจะจะมันเป็นคำพูดที่ทำให้รู้สึกว่าขาดแคลนนะครับ ให้พูดว่าฉันมีแล้วสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นในชีวิตฉันไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คล้ายๆกับ The Secret ในหนังสือเนาะที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ อันที่ สาม พูดบ่อยๆ ยิ่งบ่อยยิ่งดีครับ อารมณ์เนี่ยมันจะมันจะใส่อารมณ์เข้าไปนะเชื้อมันคือเชื้อเพลิงสำคัญที่ทำให้คำพูดมีพลังมากยิ่งขึ้น แล้วพอพูดบ่อยๆ เข้ามากเรื่อยๆเราก็จะยิ่งมีความเชื่อมากขึ้นนะครับ โมอันนี้เพอร์เจอร์เปล่า พูดอะไรเนี่ยมี สาม ข้อนี้เราจะได้เลยเหรอนะที่บอกว่าให้พูดฉันมีฉันเป็นอ่ะฉันเป็นคนรวยลูกฉันเก่ง แล้วก็พูดเป็นปัจจุบันว่าฉันรวยแล้วฉันเก่งแล้ว แล้วก็พูดบ่อยๆ แล้วมันจะ work ได้ไง เขามีคำอธิบายครับเขาบอกว่า มันระบบเรามีระบบที่เรียกว่า อาร์ เอ เอส Retina Activating System นะครับเป็นระบบคัดกรองข้อมูลนะสมองเรามีติดตั้งอันนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมองเราต้องกรองข้อมูลไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมันเราเห็นวันวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า แปด ล้านข้อมูลนะเยอะมากเลยนะเขาจะรู้ว่าข้อมูลไหนจำเป็นไม่จำเป็นเขาบอกยกยกยกตัวอย่างเช่นเราอยากได้รถรุ่นนี้สีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเห็นรถรุ่นนี้สีนี้วิ่งเต็มถนนเลย ไม่ใช่ว่ามันมันออกมาเยอะหรอก มันเป็นเพราะว่าเราโฟกัสมัน เราก็จะรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราพูดคำพูดที่ ลบๆเยอะๆ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ หรือลูกเราชอบพูดแบบนั้น เขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่เก่ง เขาก็จะทำอย่างที่เขารู้สึกว่าคนไม่เก่งมันต้องไม่เรียนสิ เพราะฉะนั้นฉันต้องไม่เรียนเว้ย เพราะฉันมันไม่เก่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยคัดกรองสมองคิดยังไงกิจกรรมมันก็จะเป็นแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าบอกให้ลูกๆเนี่ยพูดในสิ่งที่ดีๆนะครับ ย้ำเตือนในสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ให้เขารู้ว่าเขาคือผู้กุมชะตาชีวิตของตัวเองนะครับ ก็เป็นข้อแนะนำที่ดีนะครับ ลองลองไปฟังดูนะครับ บทถัดไปเขาบอกว่าสอนลูกให้หาตัวเองให้เจอเพื่อรู้อาชีพที่ตรงใจไม่เสียเวลาชีวิตครับ มาร์ค ทเวนพูดไว้บอกว่า สอง วันที่สำคัญที่สุดในชีวิต หนึ่ง คือวันที่เราเกิด สอง คือวันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะผมชอบคำนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำก็คือจะทำยังไงให้ลูกเราเนี่ยรู้จุดประสงค์อันเนี้ยนะครับแล้วเอาความถนัดความชอบความสนใจออกมาสร้างคุณค่าเพื่อรับใช้ผู้คน อันนี้อันนี้จะช่วยเขาได้เยอะมาก คราวนี้เราจะทำไงอ่ะ ข้อที่หนึ่งครับหูตาไวกับสิ่งที่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองให้ลูกๆเรา explore สำรวจ พูดคุย ให้ทำกิจกรรมเยอะๆนะครับลองทำดนตรีดูชอบไหมเล่นกีฬาชอบไหมทำศิลปะชอบไหมทำอาหารชอบไหมทำขนมชอบไหมนะเขาบอกเด็กที่สิ่งที่เด็กมีเยอะคือเรื่องเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีเวลาในการบ่มเพาะนะครับถัดไปส่งเสริมให้ลูกสะสมความเก่งอย่างอย่างโดดเด่นนะครับ อะไรคือสิ่งที่ชอบทำเขาบอกลองลองถามดูก่อนที่จะรู้จักคำว่าหาเลี้ยงชีพอะไรที่เขาชอบที่สุดนะครับ ก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์นะครับเราเห็นนักกีฬาว่ายน้ำก็ชอบว่ายน้ำมากเขาก็ว่ายไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเก่งมาก มาถึงอันที่สามมั่งคั่งร่ำรวยด้วยงานที่ลูกรักนะครับเขาเน้นว่าทุกอาชีพรวยได้นะครับ ก็เขารักทำเป็นออกแบบเขาก็ทำงานออกแบบเลยครับทำให้มันดีทำให้มันเก่งเปิดกิจการ แต่ว่าจะเปิดกิจการคุณก็ต้องมีทักษะอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ใช่แค่ออกแบบอย่างเดียวแล้วจะเปิดกิจการได้ใช่ไหมก็ต้องมีการขายการตลาดก็ต้องศึกษาไปนะครับคราวนี้พูดถึงเรื่องความรวยละถัดไปก็บอกกฎทองของการสอนให้ลูกรวยฮะเขาบอกคนแรกที่สำคัญนะครับ คือพ่อแม่ครับพ่อแม่คือครูด้านการเงินคนแรกของลูก คราวนี้กฎทองมีอะไรบ้างหนึ่งกฎแห่งคุณค่าของการทำงานครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเนี่ยเริ่มต้นความคิดของคุณพ่อคุณแม่ต่อการทำงานก่อนนะครับ ความหมายของการทำงานคืออะไรว่าคือการให้คุณค่าสร้างมูลค่าเพิ่มกับชีวิตนะครับ คนสำเร็จเนี่ยจะไม่หยุดทำงานนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินเยอะแยะ ลองดูวอร์เรน บัฟเฟตก็ได้นะครับเขาทำเพราะความรักความหลงไหลไม่ใช่เพราะร้อนเงินนะนะครับ แล้วไม่ได้แปลว่าจะไม่หยุดพักไม่ได้ไม่ได้อะไรนะครับ เขาทำงานแล้วบางคนเนี่ยสำเร็จโดยที่มีเวลาเหลือเฟือด้วยเพราะเขาเน้นเน้นผลลัพธ์นะครับ พอรู้รู้รู้คุณค่าของการทำงานแล้วเนี่ยทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักให้ประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยอันที่สองคือกฎแห่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของการออมและการลงทุนนะมาจากหนังสือชื่อ The Richest Man in Babylon นะครับคุณจอร์จ เอส คลาสันบอกว่าที่เป็นคนเขียนนะบอกว่าจ่ายเงินให้ตัวเองก่อนอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพื่อนำไปลงทุนให้งอกเงยนะครับแล้วพอเงินลงทุนมันโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเงินต่อเงินนะเนาะมันก็จะไปสร้างดอกเบี้ยทบต้นหรืออะไรก็ว่าไป หรือจะไปลงทุนในหุ้นปันผลที่มันมั่นคงนะไม่ใช่หุ้นปั่นนะนะครับจะช่วยนะอันที่สามกฎแห่งชีวิตที่พอเพียงครับ ใช้เงินให้มันน้อยกว่าที่เราหาได้ก็จะมีเงินเก็บนะครับ คือถ้าเกิดเราใช้แบบ ฟุ่มเฟือยนะหามายังไงมันก็หมดนะครับเพราะนั้น มีมีคุณอากงบรรพบุรุษของคุณเอวาเนี่ยบอกซื้อของต้องซื้อด้วยเงินสดขนาดนั้นเลยนะครับ สมัยก่อนก็ไม่มีบัตรเครดิตไม่มีอะไรใช่ไหมก็ไม่อยากกู้ถ้าถ้าจะต้องกู้มาซื้อแปลว่าเรายังไม่พร้อมจะซื้อสิ่งนั้นนะครับ ก็ต้องต้องพิจารณาดูนะครับเอ่อยกเว้นของที่มันจำเป็นจริงๆเช่นสมมติว่าบ้านก็ซื้อให้มันเหมาะสมกับฐานะเพราะว่าเราก็จะต้องให้คุณพ่อคุณแม่อยู่หรืออะไรเงี้ยนะต้องเลี้ยงดูก็ว่าไปนะครับรถก็เอาแค่เหมาะสมกับฐานะไม่ต้องแบบหรูหราฟู่ฟ้าจนกระทั่งแบบติดหนี้ติดสินเยอะแยะนะครับ มาถึงอีกบทหนึ่งครับกุญแจดอกสำคัญของครอบครัวที่มีความสุขนะหลายๆคนก็อยากมีความสุขใช่ไหม เขาบอกอย่างแรกนะให้ลูกรับรู้เลยว่าพ่อแม่รักลูกพร้อมเปิดโอกาสพร้อมสนับสนุนให้เขามีความสุขและสำเร็จในเส้นทางที่เลือกให้ลงมือทำอย่างมั่นใจ แม้ว่าระหว่างทางเจอความท้าทายฮะ มันไม่ได้ง่ายทุกเรื่องหรอกแต่ว่าเราสนับสนุนเขาตลอดนะครับ เพราะนั้นความสุขหรือความทุกข์มันคือทางเลือกของคนคิดนะครับตัดสินใจเลือกสุขก็สุขได้เลยตอนนี้นะครับตัดสินใจเลือกว่าจะกุ้มก็จะกุ้มได้เลยตอนนี้นะครับ เพราะนั้นคนเดียวที่จะรับผิดชอบเรื่องนี้ได้ใครไปบังคับเราให้มีความสุขก็ไม่ได้นะบังคับเราให้มีความทุกข์ก็ไม่ได้คือตัวเราเองว่าเราจะตัดสินใจมีความสุขหรือมีความทุกข์นะครับ ก็แค่ตัดสินใจว่าเลือกมีความสุขแล้วมีตอนนี้เลยก็จะมีความสุขแหละ แล้วครอบครัวที่มีความสุขเนี่ยกุญแจสำคัญง่ายๆครับพ่อแม่มีความสุข เน้นตรงนี้แล้วขีดเส้นใต้ไว้หนาๆนะครับพ่อแม่มีความสุขจึงเลี้ยงลูกให้มีความสุขได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเราเราต้องมีความสุขก่อนนะก็มันสุขไม่ได้ก็แปลว่าเราเลือกที่จะมีความทุกข์นั่นแหละ ผมรู้ว่าในสถานการณ์ของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน แต่ว่าลองฟังแล้วลองพัฒนาปรับมุมมองกันดูครับมันอาจจะช่วยท่านไม่ได้ท่านอาจจะรู้สึกหงุดหงิดด้วยซ้ำที่ฟังผมว่าโอ้ก็จารย์ไม่เคยเจอแบบนี้ถ้าเจอแบบนี้จะดูซิจะมาพูดแบบนี้ได้ไหม ก็ถ้าถ้าท่านทุกข์ผมก็ขอให้มันผ่านไปก็แล้วกันนะครับถ้าท่านรู้สึกแบบนั้นต้องขออภัยถ้าเกิดรู้สึกว่ามันไม่มันไม่สุขอ่ะแต่ถ้ามันเป็นไปได้ถ้าพอจะเป็นไปได้ก็แล้วกันเอางี้แล้วกันนะครับ ก็ลองพยายามคิดใหม่ครับลองลองดูครับถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้ก็เหมือนเดิมแหละแต่ถ้าลองแล้วมันช่วยได้นะมันทำให้เรามีความสุขได้ก็ก็น่าจะดีนะครับ ก็เป็นเป็นบทที่น่าสนใจนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็ มีบทส่งท้ายพิเศษนะครับ ในเรื่องของการฝึกฝน มัลคอม แกลดเวลพูดในหนังสือ Outlier นะว่าถ้าเราฝึกต่อเนื่องกันหมื่นชั่วโมงเราจะเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น เพราะนั้นทั้งหมดทั้งปวงตั้งแต่รีวิวมาเมื่อวานแล้วรีวิวมาวันนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบครั้งเดียวจบแล้วทุกอย่าง perfect สมบูรณ์แบบมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นหลายอันท่านอาจจะเคยผิดพลาดมาแล้วหลายอันท่านคิดว่าจะไม่ทำอีกก็ทำนะครับ ทุกคนทำผิดพลาดได้แต่ผิดแล้วขอโทษนะ ขอโทษลูกขอโทษตัวเองนะครับออขอโทษเพื่อแสดงความรับผิดชอบในการกระทำเขาบอกพ่อแม่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ผิดพลาดได้นะเพราะฉะนั้นอย่าไปรู้สึกว่าฉันจะต้อง perfect นะครับ ถ้าแม้ลูกทำผิดต่อใครแล้วลูกจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำนั้นด้วยการขอโทษบอกลูกแบบนั้นนะครับแล้วแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ นะ อีกอันนึงก็คือบางคนมีปมกับคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองก็ให้อภัยคุณพ่อคุณแม่นะครับต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ บางคนเนี่ยเข้าใจพ่อแม่เลยเพราะตัวตัวเองเป็นพ่อแม่ เพราะตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ทำดีที่สุดในเวลาที่เขาท่านท่านมีชีวิตตอนนั้นเนี่ย นึกภาพนะเราบอกไม่จริงอ่ะตอนนั้นอ่ะสมมติท่านแย่กับเรามากเลย ท่านก็ดีที่สุดตอนนั้นแล้วแหละเพราะท่านอาจจะไม่ได้มานั่งอ่านหนังสือไม่ได้มานั่งฟังพอดแคสต์ท่านมีงานการอะไรเยอะแยะเอาเป็นว่าให้อภัยแล้วก็ผ่านไปนะครับถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็วันหลังเราก็ไม่ได้ทำตาม ตามท่านก็พอนะครับ ก็บทสรุปสุดท้ายบอกว่าใช้หัวใจและความรู้ที่ถูกต้องเพื่อลูกดูแลทั้งกายและใจของลูกนะหน้าที่ของเรายิ่งใหญ่เหลือเกินในการดูแลคลื่นลูกนี้ให้ซัดแรงกว่าและดังกว่าให้สมกับที่เขา ไว้ใจมาเกิดกับเรานะ ก็หนังสือชื่อ เขาก็ลงท้ายเหมือนชื่อหนังสือนะ ลูกคุณมีได้ทุกสิ่งเป็นได้ทุกอย่างดังใจปรารถนา Your kids can have it all นะครับ ก็คุณเอวาเป็นคนเขียนนะครับนะ ก็หนังสือน่าจะไปลอง search ดูแล้วกันนะครับสร้าง search ชื่อหนังสือเนี้ยเจอแหละผมเมื่อวานลอง search ดูแล้วนะครับก็มีเว็บมีอะไรนะครับ Your kids can have it all ลูกคุณมีได้ทุกสิ่งเป็นได้ทุกอย่างดังใจปรารถนาโดยคุณเอวาจิตสุทธิภากรนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.